มันรู้ดิ
มันมันก็รู้นี่
มันรู้ไอ้ขนาดมันจะไม่รู้
ทำอะไรอะพี่
รู้เห็นไหมมันรู้มันไม่ได้โง่
เปิดไงอ่ะ
มุกลงพับเบาะ
คนขับรถก็ไม่นึก
เข้ามาได้ไงวะ
กูเก่ง
งงอะดิ
จากไหนเข้ามา
ก็มันเปิดไว้
อันจะออกยังไง
ก็นั่นเลย
ก็ประตูเขาเปิดไว้อะ
นั่นแหละจะออกยังไง
เอ้ย คันหนึ่งเขาไปถึง ถึงไหนนะ ถึงสวนสัตว์แล้ว
ไม่บอก
กูกูเพิ่งออก เพิ่งครบตีไอ้เหี้ย เอ็ดโกไปทะเลเว้ย กี่ชั่วโมงวะน่ะ
ชั่วโมงสี่สิบสอง
ขับซิ่งซิ่งอ่ะแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
โอ้
สิ่งที่อะไรครับลงซิ่งได้มั้ง
ซิ่งได้มึงต้องซิ่งอ่ะ
Let's go
โทษทีพอดีพี่ซิ่งนะครับน้องๆเอาว่าเจนะครับกับซิ่ง
Let's go เจเจเครื่องบินเจดูดิ
ไอเจได้เช้า
ไอ้เจอดดูเครื่องบินเลยพ่อมึงก็ขับไป เจได้สาว
สาว
ได้สาวโอ้ยคอยาว ดีใจดีใจตายแล้วไอ้เหี้ย
ได้ยาว
ได้สาว
ใกล้ถึงทะเลแล้วเพลง
บ้า บ้าละ เฮ้ยเจ๊เจ๊
ขอโทษ
มึงโฟกัสอะไร
ไอ้เคยขอโทษ
ตาย
ไอ้โขกเลยเหรอ ไอ้เหี้ย
ไม่เบาเลยไอ้เหี้ย
เบา
ขอโทษขอโทษ
เว้ยเพื่อนกูขับเหี้ย
เขาถึงค่อยๆขี่อะไรเงี้ย
ปวดหัว
แต่ละคันมีแค่เขาขี่เหมือนมึงไง
เขาแอบเขาแอบไอ้เหี้ยมันแอบมันแอบ นี่ไง ฉลาม
ฉลามมีอะไรลงมา
คนมั่ว
ฉลาม
เอ้า
ไอ้ควายฉลาม
คนฉลามว่ะ
เฮ้ยฉลามว่ะเฮ้ย
เฮ้ยมั่ว
เฮ้ยเฮ้ย
ลงมาแม่มึงไงเหี้ย
เฮ้ยฉลามเฮ้ยฉลาม
ในทะเล
นี่อะไรลงมาปะเนี่ย
ว่าพ่อมึง
<laughs>
นี่มันขี้มั่วจัดเลยเนี่ยเออไอ้เจ็ดถูกไอ้เจ็ดถูกเข้าข้าง
จริงจริงจริง
โอ้เนี่ยเขามานั่งเนี่ย
เฮ้ยโออาร์แอ
อะไรอ่ะมันมีอะไรอ่ะ
โอ
วัวเนี่ย
ควาย
วัวอีสานเนี่ย
โอ้ย บุรีสานมันอยู่ชนมันอยู่ทำเหี้ยอะไรชนวะ เออจะถึงแล้วเว้ยจะถึงแล้ว
ที่จอดจะมีไหมก็อีก
นี่ บางแสนมบุรพา ไปทำไม
ไปดูนี่ไง
ป่า
สัตว์
นี่ไงยินดีต้อนรับสู่บางแสนกำลังเข้าประตูแต่กูติดล้ออยู่นิดเดียว อีกนิดเดียวจะเข้าแล้วกำลังเข้าห้าสี่สามสองหนึ่งเอ้ ไฟแดง
ไฟแดงเออ
ไอ้เหี้ย
เอ๊ถึงทะเลแล้ว
น้ำใสกี่โมง
น้ำน้ำปีเลยอ่ะ
มันไม่ใช่หน้าหนาวแล้ว
มันไม่ใช่ตรงนี้นี่ที่เล่นได้ อันนี้น้ำลึก ถ้ามีเรือน้ำลึก
วันนี้กับฮายีน่าพาลุย อี พี พิเศษนะครับวันนี้เราอยู่ที่บางแสน ครับ ตอนนี้เวลา แต่เวลาแรกคือเวลาบ่ายสอง สิบสี่และแดดเปรี้ยง
และไอ้เคิลจะลงน้ำโชว์นะครับ
ๆไอ้อ้วน และกูจะลงน้ำโชว์ภายในเวลา สี่โมงครับขออีกสองชั่วโมง ตอนนี้ไม่ไหวครับตอนนี้ตาย ครับผมเลยเรากำลังสั่งข้าวครับแล้วมาทะเลเรากินอะไรกันนี่ครับ ดูเมนูที่ผมกับเจดกินกะเพรา หมูสับไข่ดาวและ กะเพราเนื้อไข่ดาวนะครับ
บะหมี่ตุ๋น
วันนี้สั่งทะเลแบบแกมๆโดยตอนนี้เรากินเมนูที่แพงสุดในร้านแล้วครับเช่น แมงดาทะเล
โอ้โหไม่แดก
ตัว
แจกเป็นเรื่อย
ไม่เป็นนะไอ้เหี้ย เอ้ยไอ้อ้วน
เอ้ย introduce หน่อยมีใครบ้างวะ
ครับวันนี้เรามากับ มุกครับ เจ บางเจบ
ไอ้มึงบังมึงบัง บังไงละนี่
คนขับรถนะครับโชเฟอร์ของเราสโนไวท์ และไอโอตะบีม ครับผมรออีกหลายคนเดินทางกำลังมานะครับยังไงมาเจอกันตอนที่เพื่อนเราพบกันก่อน ไป ตัด
ตอนนี้ก็ สั่งกับข้าวมาเรียบร้อยแล้ว พอดีถ่ายไม่ทันหิวใช่ไหม มีตำปู นี่ตำอะไรอะตำปู ตำปูตำปู เหรอ เออก็ตำข้าวโพด ไก่ย่าง
นี่ตำไทยปะ
ข้าวเหนียวห้า นี่ นี่กำลังซอยตี อย่างแซ่บๆ You are my special
โย่ไอ้โม
โอ้ยอ้วนนี่กินไม่หยุดเลยวะเฮ้ย ไอ้เหี้ย
กลางอาณาเขต
มูโรคุโช
ผมแดนไลท์ ไม่ไหวแล้วเยอะแม่ร้อนอยากลงเล่นน้ำแหละ
ก็ไปเลย
ไม่เอาอะร้อน
ฮะ ยกล้อหน้าไอ้เหี้ย
ไปแรงอีกหน่อยนี่มันลอยเป็นฟ้าไปแล้ว
หลังกูขาดแน่เล่นแบบเนี้ย
เชี่ยมันคืออะไรวะทำไมมันเป็นมันเหินอย่างนั้นน่ะ
ก็คือเขาทำมาให้มันตั้งใจให้มันเหินอย่างเงี้ยนี่แหละจะได้หงายหลังลงไปไง มันไม่ได้เหมือน banana boat ที่ทิ้งข้าง
ตอนนี้เวลา สามโมงครึ่ง เรากินอาหารกันหมดแล้ว พร้อมลงเล่นทะเลแต่ตอนนี้แดดไม่พร้อมเท่าไหร่ ลงไปกูตายแน่ไปแทน ยังไม่กันมานะครับสาวๆกำลังทา กันแดดและแต่งตัวกัน ผู้ชายสี่คนรออืด
จริงเว้ย
อืดจริงนะ
เนี่ย
ไม่รู้ทำเพี้ยอะไรนะ
และกู
อืมมันด้วย
เราจะในครึ่งชั่วโมงจะเป็นไง ไปดู
รอเพื่อนมาด้วย
ใช่ครับไม่มากันเลยร้องแบบ
อืม
เช้าแล้ว วันนี้อยู่ในเวลาประมาณเกือบสี่โมง สามโมงห้าสิบครับทุกคนมากันครบแล้วนะครับ
ทักทายกล้องหน่อยเว้ย อืม ทำนั่นแหละ
ครับแล้วก็รอเวลาเดี๋ยวอีกสักพักนึงจะมี ลิงบาบูนลงน้ำแล้วนะครับอีกไม่นานเดี๋ยวรอดูในกล้องกัน
ทรายหรือว่า ตรงนี้มันไปไม่ได้เลยมันต้อง บางแสนละ น้ำมันขึ้นแล้ว
เหนื่อย ตอนนี้เป็นเวลา สี่โมงครึ่ง ไปแล้วพวกกูลุยแล้วไอ้เหี้ย เออพวกกูลุยแล้วพวกกูลุย
เอาเอาแก้วใกล้ๆดิ
ไปแล้วพวกเหี้ยไปแล้ว เอ้ย เอ้ย
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปดิเอ้ยเอ้ยมันย้อนแสงไงเหี้ยหันมาทางนี้
เปียก
โอ้ยเปียกแล้ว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 
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เอ้ย ไอ้เหี้ยหลอกหลอกล่อเลยหลอกล่อไอ้เหี้ย ไอ้ยี่ยืนห่างกันหมดแล้วไอ้เหี้ย
ทีมขับรถมาไปเก็บไป
เป็นไรวะเมื่อกี้
เยี่ยมทะเล
นี่
เซนเซอร์เซนเซอร์ด้วยเซนเซอร์เดี๋ยวช่องบิน
นี่ นี่ นี
เฮ้ยอันนี้โดนอะไรอ่ะอันนี้โดนอะไร
่ โดนฉลาม นี่โคตรเท่เลย
ฉลามมาสักไกลเลย
เออฉลามตื้นนี่ โคตรแสบเลยสัตว์
ก็เป็นเล่นฉลามน้ำตื้นมีนะมึง
อ่าเป็นไงเอาเดี๋ยวพูด
เหยียบโดนเพียงทะเล
อ่า
สามทะลุตีน
อ่า
โคตรเจ็บอ่ะน้อง
เมื่อกี้คือแบบเลือดอาบอะ
มันได้ยินป่าวะ
เลือดอาบ
เลือดอาบอ่ะน้อง
เลือดเลือดอาบเลยอ่ะน้องเมื่อกี้ พี่โดนพี่โดนหินตำอ่ะ ม่วงเลยน้อง ลึกจัดอ่ะน้อง
แล้วไปต่อไหมน้อง
เหลืองอ่ะเหลืองอ่ะ
รออะไรครับน้องเจอกันทะเล
ไอ้เจจะเหยียบน้องนะ
ไม่เหยียบไม่เหยียบ นี่นี่ไม่คิดว่าตีนมันทำเฮีย
<laughs> โดนหลอกไอ้เหี้ย
พี่
เอ้ยบี้มันทำไมเจด ได้ยัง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 
เรียบร้อย
เอ๊ะเอาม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 าโชว์หน่อยเว้ยมาโชว์หน่อยเว้ย เอ้
น้อง
ยน้อง
ชื่อน้องชื่อน้องสมจิต
ไปไปกลับลงทะเล
ตาย ตาตาวิงกู
เออกูกูบิน
ให้มันตายตั้งแต่ตรงนี้ก็ยังดีกว่า
วิว
บ๊ายบาย
ดีจริงๆไม่ดูเพื่อนเลย
โตหรือยังวะไอ้เฮียมึงปีอะไรกันแล้วเนี่ยไอ้สัส
กูมาแล้ว
อัปเดตหน่อยเว้ย ตอนนี้
อันนี้คันนี้เวลา ห้าโมงครึ่งนะครับ On the beach
ว้ายตัวตับ
แล้วพบกัน
ไป เฮีย ว้ายเฮีย กูสาวแตกหมดแล้วไอ้สัตว์ไปละ
แดนโตไปแล้วกูก็เรียกไม่ทัน
เกิน เกินรับเรียนหน่อย
ครับตอนนี้เวลา แปดโมงขอโทษ
หกโมงสิบ
หกโมงสิบนะครับ เราดูพระอาทิตย์ตกกัน สวยมากยังไงเดี๋ยว ภาพกรอบแล้วก็ ไปเล่นกันต่อเหนื่อยมากไอ้เหี้ยหนาว ตามภาพครับ ขอฝากบรรยากาศ ขอฝากบรรยากาศสวยๆให้ทุกคน
แป๊บ
โชคดีครับ
เออขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวจะไปอาบน้ำกันนะครับ ตอนนี้ ไอ้ขึ้นกลับมาแล้ว
ตอนนี้เวลา ทุ่มครึ่งนะครับ เรากำลังจะไปหาอะไรกิน โดยที่ แบ่งเป็นสองทีมนะทีมหนึ่งไปตลาดคนเดินและอีกทีมหนึ่งไป ตลาดปลาอ่างศิลานะครับ เราไปดูซีฟู้ดกินกันดูดิว่าจะมีอะไรบ้างไป
แต่ไม่มีกู
ไปไส้สัตว์ ตลาดปลานะครับ ย่างเก้า นั่นมัน ยา นับดู จำได้
ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มสิบสี่แล้ว อ่า ซึ่งตอนนี้เรากำลังรอของกินอยู่ ยังไงต่อดี
โอเคก็ก็คือตอนนี้ไม่มีใครกลับมาเลยเพราะว่าทีมนั้น ใช่ ทีมนั้นไปตลาดตรงนู้น
ใช่
ส่วนเคลื่อนเจ็ด ไป
ไปตลาดปลา
เอ่อไปตลาดปลาส่วนพวกเรา <laughs> นั่งซึม อืมไอ้ไว้ตายแล้วไอ้ไว้ตายไปแล้ว เออ ยังไม่กลับมาเลย ไปตั้งแต่ บอกว่ากูไปทุ่มครึ่ง อืม นี่จะสามทุ่มครึ่งแล้วสองชั่วโมงแล้ว ไม่มีใครกลับมาสักคน กูจะบ้าตายอ่ะ เออ น้องก็หิว กูก็เบื่อ
เบื่อกิน
ซึมมันไปหมดเนี่ยแม่งโดนทิ้งว่ะเชี่ย เจอกัน
อ่ะเจอกันตอนอาหารมา
โอ้ กลับมาแล้ว
สิบกว่าคิวอ่ะไอ้เหี้ย
หอยนางรม
ส้มตำอะไรอะ
เนี่ยกูหลับไปหลายตื่นจัดอะเหมือนกูตื่น
เอาไป
<laughs> ได้กินสักที
เย้ได้กินแล้ว
เฮ้ยนี่ก็กลับมาแล้ว
นัดกันปะเนี่ยกลับมาพร้อมกันเลยเหรอ
มีมีซื้อมาแล้ว
แล้วกลับมาพร้อมกันอีก โอ้โห
แล้วจากตลาดปลาได้กุ้งมาหนึ่งโลแล้วก็
แต่ละพี่โดดจับกุ้งมาให้แล้วเว้ยซื้อกุ้งมาสองโลแล้วก็ปลาหมึกอีกโลหนึ่งโลครึ่ง แดกให้ตายไปเลย
อื่นอ่ะ
แล้วมันกลับมาอีกแล้วนะครับ มันกลับมาแล้ว กลับมากับอะไรนะหมึก โอ้โห
รอคิวรอคิว
ใช่ดิก็
นี่พวกผมก็เพิ่งกลับมาเหมือนกันนะครับ
ได้อะไรมากิน ไปไหนกันมา
เฮ้ยเดี๋ยวเราเอา
ไปตลาดมา
ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนมึงนัดกันกลับอ่ะไอ้เหี้ยกลับมาพร้อมกันหลับอย่างนานไอ้เหี้ยหลับรออ่ะ
เออกลับก็จะกลับพร้อมกันนี่
พวกเราตำถาดมันสิบกว่าคิวอะ นานมาก
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ เวลาอาหารของเรานะครับสามทุ่มครึ่ง มากินเราเหมือนกันครับ โอ้โหโคตรกรอบเลยเฮีย
กับพี่เมื่อกี้บอกเด้งอยู่เลย
เอาดี
อือหือ
ปลาหมึกหรือหมูกรอบ เฮ้ยโห โอ้โห insert insert โอ้โห
เต้นให้ดูดิ
แดกให้เป็นกุ้งไปเลยคืนนี้
โอ้โห insert
เจ็ดเด้ง
แดกแดกให้ตัวเป็นกุ้งอ่ะฮะ
เจ็ดเด้ง
ใน insert insert อ๋อ
พอนั่ง แล้วไม่อยากแดกเหี้ยอะไรเลย
โอ้โหอ่ะ อ่ะแดกแดกอ่ะแดกหน่อยสิอ่ะ อ๋อกุ้งเต้นอ่ะเฮ้ย
เข้าใจแล้ว ไอเห็ดอ่ะ แต่ก็ใหญ่อยู่นะ
แต่ก็ถูกแหละราคาอย่างเงี้ย
อ๋อ แดกไม่เป็นเลยเฮีย
ตามราคา
ไม่แดกไม่เป็น
ขอแกะก่อนได้ไหมอ่ะน้อง
เข้าตากู
เข้าตาจน
กุ้งเข้าตา
แกะยากว่ะ
กินเสร็จเล่นน้ำต่อไปเจ็ด
พ่อ
นะลงไปเล่นน้ำต่อ
น้ำลงแล้วนะเว้ย
มึงยังจะเล่นกันอีกเหรอเนี่ย
ไม่ก็เดี๋ยว
เล่นไกลเฮียละ
ดึกๆเดี๋ยวมันก็เหลือแต่หาดแหละ
อือฮึ เป็นยังไงครับเป็นยังไงครับเป็นยังไง
อันนี้แกะได้ยังเนี่ย
น้ำแตก
อุ้ย
ไอ้เครื่องเสร็จแล้วเหรอ
เอ้ยนี่อือหื
ไอ้เครื่องเสร็จแล้วเหรอ
อ
เฮีย กุ้ง
ไม่มีอะไรมากกว่านั้นกุ้ง
ก็ก็กุ้งนี่เฮียจะหมูไหมล่ะ
ผมซื้อไส้กรอกเห็ดทอด
อืมนี่
หนอน
ไส้กรอกไส้อะไรนะไส้กรอกเส้น
ไส้กรอก
อ่า
หนอนดักแด้
เอ้ยกินดักแด้เอ้ย
ไก่ทอด
เอ้ย
แล้วก็ตำถาดนะครับ ตอนเย็น
ไอ้ฝั่งโน้นนะฝั่งโน้นนะ
ทางนู้น ทางนู้นเบียร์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 
อืม ไอ้นู้นนะสองคนนู้นนะ สองคนนู้นนะ อะไรอ่ะ
สปาเกตตี้
อ่า อ่าทุกคน enjoy eating อ่ะ
เอาตัวเท่าไหร่
แซ่บไหมโบแซ่บไหม สมกับรอคอยอ่ะ
มันเป็นตัวดีป่ะ
อื
แปดร้อยสิบ
มแซ่บ เนี่ยมันอาการ
เอาไอ้เฟรมกินสุดท้าย
อาการเป็นไรวะเนี่ย
ข้างในกุ้งอ่ะ ปลาหมึกอ่ะ
กลับไป ทิ้งเกรงใจว่ะ
แค่หอยอะวางไม่ได้ เผ็ดอยู่
เขาก็ทำมาหากินไง แล้วงั้นไปดูดต่อ
เรียบร้อยหกใส่เสื้อไอ้สัส หกใส่เสื้อไอ้สัส อร่อยไหม
อืมอยากมาจนเพ้ออ่ะ
มาใครมาใคร
พี่เจดบอกว่าฝันว่าเรา เราซื้อรถต่อจากพี่เจด
อืมไม่น่าซื้อเลย
รถโง่ๆน่ะ
กลับเองซะ กลับเองซะ
เดินกลับไปนะ